ถ้าคุณคิดว่าความยุติธรรมมีเพียงในศาล คุณคิดผิด เพราะที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเธอที่คอยลงโทษคนที่รังแกเด็ก ไม่ว่าคุณจะหนีไปไกลแค่ไหนเธอก็จะหาเจอ และคืนนี้ เธอกำลังจ้องมองคุณอยู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนเดินออกจากอาคารอย่างเร่งรีบ อากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลตามขมับ เสียงจักจั่นร้องระงมราวกับกำลังเร่งจังหวะหัวใจของทุกคน ที่ใต้ร่มต้นมะม่วง ชายชราผิวกร้านนั่งก้มหน้า มือเหี่ยวย่นกำชามข้าวเก่าๆ สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ผู้อำนวยการหยุดมอง ดวงตาแข็งกร้าว เสียงตะคอกก้องกลางลาน แกขโมยเงินจากโรงอาหารใช่หรือไม่ นักเรียนและครูที่อยู่ใกล้หยุดทำงาน ทุกสายตาหันมามอง ลมพัดแรงผ่านกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเหงื่อ เหมือนโลกเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้น ชายชราสั่นศีรษะช้าๆ เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ฉันไม่ได้ทำ แต่ไม่มีใครเชื่อ ผู้อำนวยการสั่งให้รปภค้นถุงผ้าเก่า มือของรปภสั่นเล็กน้อย ภายในมีเพียงผ้าขาวม้าเก่าขนมปังแข็งและขวดน้ำครึ่งขวด ทันใดนั้น เสียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กวิ่งมาพร้อมน้ำตา เธอร้องลั่นว่า หนูทำเงินหล่นเอง ความเงียบกลายเป็นเสียงสุบสิบ ผู้อำนวยการหน้าซีดเหงื่อไหลเย็นลงหลังคอ เขาก้าวเข้าไปหา แล้วคุกเข่าต่อหน้าชายชรา มือทั้งสองจับไหล่ชายชราแน่น เสียงสั่นพร่าเอ่ยขอโทษ สายตาที่เคยแข็งกร้าวกลับเต็มไปด้วยความละอาย หากคุณต้องการผมสามารถต่อเนื้อเรื่องนี้ให้บรรยากาศเข้มข้นขึ้นจนถึงจุดช็อกที่ยิ่งกว่าเดิมได้ ชายชรานิ่งเงียบ แววตาของเขามีบางอย่างที่ผู้อำนวยการอ่านไม่ออก เหมือนคลื่นน้ำที่สงบแต่ซ่อนแรงกระเพื่อมอยู่ข้างใต้ เสียงลมคราวนี้เย็นกว่าก่อนหน้า กลิ่นดินชื้นลอยมาตามสายลม เมฆสีเทาคลืบคลานปกคลุมฟ้า เงาของมันทอดลงบนใบหน้าผู้อำนวยการราวกับผ้าดำ นักเรียนบางคนยกมือปิดปาก ครูหลายคนหลบตา ความรู้สึกอึดอัดแผ่ซ่านไปทั่วลาน เหมือนทุกคนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น ชายชราลุกขึ้นอย่างช้าๆ กระดูกเขาดังกึกเหมือนไม้แห้งแตก เขามองผู้อำนวยการตรงๆ เสียงของเขาชัดและเย็น เจ้าคิดว่าคำขอโทษเพียงคำเดียวลบได้ทุกสิ่งหรือ เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่เหมือนสะท้อนอยู่ในหัวทุกคน แม้แต่ลมหายใจยังชะงัก ทันใดนั้นฟ้าผ่าลงกลางทุ่งไกลออกไป แสงสว่างวาบแยงตา เสียงฟ้าร้องตามมาหนักหน่วง ราวกับโลกกำลังลงโทษใครบางคน ชายชราก้าวไปข้างหน้า กลิ่นข้าวเก่าและฝุ่นติดตามตัวเขา แต่แววตากลับเปลี่ยนเป็นลึกและแหลมคม ราวกับรู้ความลับที่ไม่มีใครควรรู้ เขาเกื้อมมือไปหยิบถุงผ้า แต่ก่อนจะเก็บลงบ่า มือของเขาหยุดค้างกลางอากาศ ดวงตาเหลือบมองตรงไปยังประตูโรงเรียน ราวกับเห็นใครบางคนที่เหลือเชื่อ ผู้อำนวยการหันตาม และในวินาทีนั้น เลือดในกายเขาเย็นวาบ เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คุณอยากให้ผมดำเนินต่อจนถึงจุดเฉลยที่ทำให้บรรยากาศช็อกสุดขีดเลยไหม คือหญิงสาวในชุดนักเรียนเก่า กระโปรงซีดจนแทบขาว ผมยาวเปียกน้ำหยดลงตามปลาย ผิวซีดราวกระดาษ และดวงตาที่ไร้ประกายแต่อยู่ในระดับเดียวกับสายตาของผู้อำนวยการ เธอไม่กระพริบตา ไม่ขยับริมฝีปาก แต่ทุกคนที่มองเห็นกลับรับรู้ได้ถึงเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนดังมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นเย็นจนขนลุกเกรียว ทำไมท่านทำแบบนั้นกับเขาอีกแล้ว ผู้อำนวยการถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าเหยียบก้อนกรวดจนเกิดเสียงดังแกรง เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง เขารู้ทันทีว่าเคยเห็นใบหน้านี้มาก่อน แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเด็กคนนี้ตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน เสียงลมแรงขึ้น ใบไม้ปลิวกระทบกำแพงด้วยจังหวะรัวๆ นักเรียนบางคนร้องกรีดและวิ่งหนี ครูคนหนึ่งยกมือไหว้พึมพำบทสวด ท้องฟ้ามืดลงราวกับค่ำมาเยือนเร็วกว่าปกติ ชายชรามองภาพนั้นด้วยสายตานิ่ง แต่ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อยราวกับรู้เรื่องทั้งหมด เขาก้าวไปใกล้หญิงสาว และเธอก็ก้มลงกระซิบอะไรบางอย่างข้างหูเขา ไม่มีใครได้ยินชัด แต่ผู้อำนวยการกลับเซไปเหมือนถูกผลักด้วยแรงมหาศาล หัวใจของเขาเต้นแรงจนหูอื้อ ภาพตรงหน้าสั่นไหว เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กสาวดังขึ้นพร้อมกันจากหลายทิศทาง เหมือนทุกมุมของลานโรงเรียนมีเธอยืนอยู่ ชายชราหันกลับมามองผู้อำนวยการ น้ำเสียงเย็นชาดังก้องในความเงียบ เจ้ามีเรื่องต้องชดใช้มากกว่าที่คิด ฝนเม็ดแรกตกลงมากระทบพื้น แต่กลับไม่เหมือนหยดน้ำธรรมดา มันเย็นแหลมเหมือนเศษน้ำแข็ง และเมื่อกระทบผิวก็ทิ้งรอยเหมือนถูกกัดกร่อน ผู้อำนวยการเริ่มหอบหายใจ เขามองไปรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะช่วย นักเรียนและครูถอยห่างออกไป เหลือเพียงเขาชายชราและเด็กสาวในชุดเปียกชื้น แล้วเด็กสาวก็ก้าวเข้ามาใกล้ หยดน้ำจากเส้นผมตกลงบนรองเท้าผู้อำนวยการ เธอเงยหน้ามอง และเอ่ยเพียงคำเดียวที่ทำให้เขาหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ คืนของฉันมา คุณต้องการให้ผมเล่าต่อจนเฉลยสิ่งที่เธอต้องการคืนหรือให้เน้นสร้างบรรยากาศหลอนมากขึ้นก่อนเฉลย ผู้อำนวยการยืนนิ่ง ขาแข็งราวกับถูกฝังลงในพื้น สมองของเขาเต็มไปด้วยภาพเก่า ภาพห้องเก็บของเล็กๆหลังโรงเรียน กลิ่นอับของฝุ่นและเชื้อราลอยอยู่ในความทรงจำ เขาจำได้ คืนฝนตกเมื่อสิบปีก่อน เด็กสาวคนนั้นถูกเรียกให้มาพบเขา มีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนที่กระพริบ และเสียงฝนกระหน่ำกระทบหลังคาสังกะสี ตอนนั้นเธอถือสมุดบัญชีเงินช่วยเหลือเด็กยากจน น้ำฝนซึมเข้าเนื้อกระดาษ เธอเอามาส่งให้เขาตรวจ แต่สายตาเขากลับจ้องไปที่อย่างอื่น ตู้เหล็กมุมห้องที่เก็บซองเงินบริจาคหลายพันบาท เขาจำเสียงเธอได้ชัด เงินนี้ต้องใช้ซื้อชุดนักเรียนให้เพื่อนๆนะคะ แต่เขากลับหยิบซองเงินครึ่งหนึ่งเก็บเข้ากระเป๋า แล้วปิดสมุดลงด้วยมือที่เปียกฝน วันรุ่งขึ้นเด็กสาวหายไป ไม่มีใครพบร่าง มีเพียงข่าวลือว่ามีคนเห็นเธอเดินออกจากโรงเรียนกลางฝน และจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเธออีก ปัจจุบัน เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือด น้ำจากปลายผมหยดลงบนพื้นอย่างต่อเนื่อง ทุกหยดกลายเป็นรอยด่างดำบนปูน เหมือนรอยไหม้ คืนของฉันมา เสียงเธอทุ้มต่ำกว่าครั้งแรก เหมือนก้องขึ้นจากใต้ดิน ทุกคนรอบลานได้ยิน แต่ไม่มีใครขยับ ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขามีแววเศร้าลึก เขายังมีเวลาแก้ไขถ้าเลือกทำตอนนี้ เขาพูดช้าและหนักแน่น ราวกับเป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ผู้อำนวยการตัวสั่น มือควานเข้าไปในกระเป๋าเสื้อสูท ดึงซองสีน้ำตาลเก่าๆออกมา ซองนั้นชื้นและหยับ ขอบกระดาษติดคราบน้ำสีน้ำตาลเข้ม เขาถือมันด้วยมือสั่นระริก เหมือนกลัวว่ามันจะระเบิด ดวงตาเด็กสาวจ้องไปที่ซอง แววตาแข็งและลึกเหมือนบาดแผลที่ไม่มีวันสมาน เธอก้าวเข้ามาอีก ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจเดียว ทันใดนั้น ฟ้าผ่าอีกครั้ง เสียงดังจนพื้นสั่น แสงวาบส่องให้เห็นหยดน้ำฝนรอบตัวเธอเปล่งแสงวูบวาบ เหมือนเกล็ดแก้วแตกกระจายกลางอากาศ มือของเธอเอื้อมมารับซอง เมื่อปลายนิ้วแตะกระดาษ ลมเย็นจัดพัดผ่านลานโรงเรียน จนทุกคนขนลุกพร้อมกัน เธอหันไปมองชายชรา พยักหน้าเบาๆเหมือนสัญญาณที่มีเพียงเขาสองคนเข้าใจ จากนั้นร่างเธอก็เริ่มซีดจาง เส้นผมและผิวละลายไปกับละอองฝน เหลือเพียงกลิ่นดินเปียกชื้นและความเย็นที่ฝังลึกในกระดูก แต่ก่อนจะหายไปหมด เสียงของเธอยังคงก้องในหัวผู้อำนวยการ เจ้าจะได้พบฉันอีกถ้ายังไม่ชดใช้ให้ครบ คุณอยากให้ผมเล่าต่อจนถึงเหตุการณ์หลังจากเธอหายไปว่าเกิดอะไรกับผู้อำนวยการและชายชราหรือไม่ ผู้อำนวยการยืนตัวแข็ง สายตายังคงจ้องไปยังจุดที่เด็กสาวหายไป แม้จะไม่มีร่างอยู่แล้ว แต่ความเย็นจากตรงนั้นยังแผ่ซ่านมาถึงเขา เย็นลึกเข้าไปในกระดูก เย็นจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ เสียงฝนยังคงตก แต่เหมือนทุกหยดกระแทกพื้นแรงกว่าเดิม น้ำฝนเริ่มไหลเป็นทางตามพื้นปูน รวมกันเป็นแอ่งน้ำตรงหน้าเขา และในแอ่งนั้น ภาพใบหน้าของเด็กสาวสะท้อนขึ้นมาอย่างชัดเจน เธอยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น ผู้อำนวยการก้าวถอยหลัง แต่เท้าข้างหนึ่งลื่นไปบนพื้นเปียก เขาล้มลงเข่าแทบกระแทกพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัว ฟังดูเหมือนมาจากนักเรียนหลายสิบคน ทั้งที่ลานโรงเรียนเหลือเพียงคนไม่กี่คน ชายชราเดินมาช้าๆ ก้าวของเขาหนักแต่มั่นคง เธอไม่ได้ต้องการเพียงซองเงินนั้น น้ำเสียงของเขาราบเรียบ แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความหมายลึก เธอต้องการให้เจ้าสารภาพ ผู้อำนวยการหายใจติดขัด หัวใจเขาเต้นแรงจนหน้าอกปวด ความทรงจำเก่าๆไหลบ่าเข้ามาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กสาว แต่มีใบหน้าของเด็กอีกหลายคน เด็กที่เคยยืนต่อแถวรับของบริจาค แต่กลับได้เพียงเศษอาหารหรือเสื้อผ้าเก่า เพราะเงินถูกเบี่ยงไปที่อื่น ชายชรานั่งยองลง สายตาเขาอยู่ระดับเดียวกับผู้อำนวยการ ฝนกระทบหมวกเก่าๆของเขาเป็นจังหวะ เจ้ามีโอกาสครั้งสุดท้าย ผู้อำนวยการมองไปรอบๆ เห็นนักเรียนและครูที่ยังอยู่ พวกเขามองด้วยสายตาหวาดกลัวและรังเกียจ ความรู้สึกอับอายตีขึ้นมาจนคอแห้ง เขาอยากพูดแต่ลิ้นเหมือนหนักเกินจะขยับ ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องหนักจนพื้นสั่น ลมแรงพัดประตูโรงเรียนเปิดกว้าง และภาพตรงนั้นทำให้ผู้อำนวยการแทบหยุดหายใจ ที่หน้าประตู มีร่างของเด็กๆหลายคน บางคนอยู่ในชุดนักเรียนเปียกฝน บางคนใส่เสื้อขาดขาด ผิวซีดจนมองเห็นเส้นเลือด พวกเขายืนเรียงกันเงียบๆ ดวงตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา หยดน้ำจากผมของเด็กๆไหลลงพื้น รวมกันเป็นลำธารเล็กๆ ไหลเข้ามาหาเขาช้าๆ และในน้ำที่ไหลนั้น มีเสียงกระซิบประสานกัน ชดใช้ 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 ผู้อำนวยการพยายามขยับถอย แต่แผ่นหลังชนกำแพงอิฐเย็นชื้น ไม่มีทางหนี ความเย็นจากน้ำไหลเข้ามาแตะข้อเท้า ซึมเข้าไปในเนื้อ ทำให้เขาขนลุกทั่วร่าง ชายชราลุกขึ้น ก้าวถอยออกไปเพียงเล็กน้อย เหมือนปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่ต้องเจอ จงพูดความจริง ก่อนที่พวกเขาจะพาเจ้าไป ผู้อำนวยการมองไปที่ฝูงเด็ก และเห็นตรงกลางมีเด็กสาวคนเดิมยืนอยู่ เธอยื่นมือมาหาเขา ฝ่ามือซีดขาว ปลายนิ้วเย็นจนเหมือนทำจากน้ำแข็ง เขาอ้าปาก เสียงแรกที่ออกมาเป็นเพียงลมหายใจสั่นๆ แต่แล้ว คุณอยากให้ผมเล่าต่อจนถึงฉากสารภาพบาป และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหรือให้เน้นไปที่การลงโทษเหนือธรรมชาติของฝูงเด็กก่อน แต่แล้วคำพูดแรกก็หลุดออกมาจากริมฝีปากของผู้อำนวยการ เสียงของเขาแหบและแตกเหมือนกระดาษเก่า ข้าข้าเอาเงินพวกเธอไป ลานโรงเรียนเงียบสนิททันที แม้แต่เสียงฝนก็ดูเหมือนจะชะงักลงชั่วขณะ สายตาของเด็กๆทั้งหมดจับจ้องเขา เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักว่าเขาพูดความจริงหรือไม่ ผู้อำนวยการหอบหายใจ น้ำตาเริ่มคลอในดวงตา เขาพูดต่อ ไม่ใช่แค่เงินของเธอ แต่ของเด็กอีกหลายคนด้วย ฉันใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ฉันคิดว่าคงไม่มีใครรู้ เสียงกระซิบของเด็กๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่คำว่าชดใช้ มันกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่ไม่มีความสุข หัวเราะที่ทำให้ผิวหนังเขาขนลุกและหัวใจหดเกร็ง เด็กสาวตรงกลางก้าวมาข้างหน้า ฝีเท้าของเธอไม่ส่งเสียง ร่างของเธอยังซีดและชื้นเหมือนเดิม แต่ตอนนี้แววตาของเธอแหลมคมราวกับมีด เธอยื่นมือมาวางบนนอกของเขา ฝ่ามือเย็นเฉียบซึมผ่านเสื้อสูท ความเย็นนั้นไหลเข้าสู่หัวใจโดยตรง เขาร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่ขากลับขยับไม่ได้ ดวงตาของเขาพร่า ภาพเด็กๆรอบตัวเริ่มหมุนวน ราวกับเขาถูกดูดเข้าไปในวงล้อมของพวกเขา เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ดังปะปนกัน เหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่งที่ไกลและใกล้ในเวลาเดียวกัน ชายชรามองภาพนั้นอย่างนิ่ง ดวงตาไม่มีความตกใจ ราวกับรู้ว่านี่คือผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขากล่าวเสียงต่ำ ความจริงมีราคาเสมอ ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ทุกลมหายใจที่เข้ามาเต็มไปด้วยความเย็นและความหนักอึ้ง ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพใบหน้าเด็กๆที่เขาเคยเอาเปรียบ ภาพรอยยิ้มที่กลายเป็นน้ำตา และเสียงขอความช่วยเหลือที่เขาเคยเมินเฉย เด็กสาวกระซิบที่ข้างหู นี่เพียงจุดเริ่มต้น ทันใดนั้น ร่างของเขาก็ทรุดลงกับพื้น น้ำฝนรอบตัวไหลเวียนเร็วขึ้น เหมือนกำลังดึงบางสิ่งออกจากร่างเขา ดวงตาเขาเบิกกว้าง แต่ในแววตานั้นกลับว่างเปล่า ริมฝีปากสั่น เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียง นักเรียนและครูที่เหลืออยู่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด บางคนกรีดร้อง บางคนวิ่งหนี แต่ชายชรากลับยังคงยืนอยู่ใต้ฝน มองดูผู้อำนวยการที่ค่อยๆถูกกระแสน้ำรอบตัวโอบล้อม เหมือนจะพาเขาไปยังที่ที่ไม่มีใครกลับมาได้ แล้วทันใดนั้น เสียงฝนเงียบลง เด็กๆทั้งหมดรวมทั้งเด็กสาวหายไปในพริบตา เหลือเพียงลานโรงเรียนเปียกฝน และชายชราที่ยืนถือถุงผ้าเก่าๆอยู่คนเดียว ผู้อำนวยการนอนนิ่งบนพื้น ลมหายใจช้าและตื้น แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาของเขามีเงาสะท้อนของเด็กสาวอยู่ในนั้น เหมือนเธอยังอยู่ข้างในเขา ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนต่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้อำนวยการหลังจากรอดมาได้ว่าเขาเริ่มถูกหลอกหลอนและชีวิตค่อยๆพังลงอย่างไรจนกว่าจะถึงจุดจบสุดสยอง หลังจากวันนั้น โรงเรียนกลับสู่ความเงียบที่ผิดปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะของนักเรียน แม้แต่เสียงนกที่เคยเกาะบนต้นมะม่วงก็ดูจะหายไป ผู้อำนวยการลุกขึ้นจากเตียงในเช้าวันถัดมา เสื้อผ้าที่เขาใส่นอนยังคงชื้น ทั้งที่เมื่อคืนไม่มีฝนตก พื้นใต้เตียงมีรอยน้ำเป็นวง เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคืน เขามองกระจก เห็นตัวเองหน้าซีดและใต้ตาดำคล้ำ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ คือในกระจก ด้านหลังเขามีเงาของเด็กสาวในชุดนักเรียนเก่า ยืนก้มหน้าอยู่นิ่งๆ เขาหันกลับไป ห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นดินเปียกยังคงอบอวลในอากาศ ตลอดวันนั้น ไม่ว่าผู้อำนวยการจะเดินไปที่ไหน เขารู้สึกเหมือนมีฝีเท้าเล็กๆเดินตามอยู่เสมอ จังหวะฝีเท้าช้าแต่สม่ำเสมอ บางครั้งได้ยินเสียงน้ำหยดลงบนพื้น แม้จะอยู่ในที่แห้งสนิท คืนต่อมา เขานอนพลิกตัวไปมา พยายามปิดตาแต่ภาพใบหน้าเด็กสาวกลับชัดขึ้นในความมืด จนกระทั่งได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เจ้าจำได้หรือไม่ ยังมีคนอื่นอีก เขาลืมตา และพบว่าบนผนังห้องนอน มีรอยเปียกเป็นรูปมือเล็กๆหลายสิบรอย เหมือนมีเด็กจำนวนมากยืนเอามือทาบผนัง รอยเหล่านั้นค่อยๆไหลเป็นทางน้ำ มารวมกันที่พื้นข้างเตียง ผู้อำนวยการเริ่มเสียสติ เขาพยายามออกจากบ้านกลางดึก หวังจะไปอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีผู้คนมาก แต่ทุกครั้งที่เลี้ยวหัวมุมถนน เขาจะเห็นเด็กสาวยืนอยู่ไกลๆใต้ไฟถนน ผมเปียกหยดน้ำร่วงลงช้าๆ ไม่ว่าเขาจะเดินเร็วแค่ไหน เธอก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้าเสมอ เขากลับมาที่บ้านในสภาพเหนื่อยล้าและสั่น และที่หน้าประตู มีกองซองสีน้ำตาลวางซ้อนกันสูง ทุกซองมีชื่อเด็กต่างๆที่เขาเคยโกง แต่ซองเหล่านั้นไม่มีน้ำหนัก ภายในว่างเปล่า ยกเว้นเพียงซองหนึ่ง ที่มีเศษผมเปียเปียกน้ำอยู่ข้างใน คืนถัดมา เขาฝันเห็นตัวเองอยู่ในลานโรงเรียนอีกครั้ง เด็กๆที่เขาเคยเอาเปรียบยืนล้อมรอบ ไม่มีเสียงพูด แต่ทุกสายตากลับเต็มไปด้วยคำถามที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจ เด็กสาวก้าวมาข้างหน้า ยื่นมือที่เย็นจนปวด และกระซิบว่า ชดใช้หรือจะอยู่กับเรา ผู้อำนวยการสะดุ้งตื่น พบว่ามือของเขาชื้น และบนฝ่ามือมีเศษดินเปียกติดอยู่ แม้เขาจะล้างออก กลิ่นดินชื้นก็ยังติดฝังอยู่ในผิว จากนั้น ทุกเช้าเขาจะพบรอยน้ำไหลจากประตูหน้าบ้าน ไปจนถึงเตียงนอน เหมือนใครบางคนเดินเข้ามาในบ้านขณะเขาหลับ และทุกครั้งที่หลับตา เขาจะได้ยินเสียงเด็กๆกระซิบชื่อของตัวเองทีละคน จนเสียงนั้นเต็มห้อง ไม่นานนัก ผู้อำนวยการเริ่มป่วย ร่างกายซูบผอม ผิวซีดจนเกือบขาว หมอบอกว่าไม่มีโรคร้ายแรง แต่หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะตลอดเวลา เหมือนอยู่ในสภาพหวาดกลัวต่อเนื่อง คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เขาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงฝีเท้าในบ้าน เสียงนั้นเดินช้าๆ ผ่านโถง ผ่านห้องนั่งเล่น และหยุดหน้าห้องนอนเขา ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เด็กสาวยืนอยู่ที่นั่น ด้านหลังเธอมีเด็กอีกหลายสิบคนเรียงกันแน่น ทุกคนเปียกฝน ดวงตาว่างเปล่า แต่รอยยิ้มบนใบหน้ากลับเย็นเยียบ เธอก้าวเข้ามา และพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาแล้ว จากนั้นเสียงฝนก็กลบทุกอย่าง และในเช้าวันต่อมา บ้านของผู้อำนวยการว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ นอกจากพื้นห้องนอนที่เปียกจนเป็นแอ่งน้ำ และซองสีน้ำตาลเปียกฝนวางอยู่บนหมอน ภายในมีเพียงป้ายชื่อของเขา ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนตอนต่อเป็นเรื่องเล่าจากชายชราที่เผยว่าทำไมเขาถึงรู้ทุกอย่างและว่าเด็กสาวมาหาเขามาก่อนที่จะปรากฏตัวต่อผู้อำนวยการ เช้าวันนั้น หมอกบางปกคลุมทั่วหมู่บ้าน อากาศเย็นชื้นราวกับฝนเพิ่งหยุดตก แต่ไม่มีใครพูดถึงผู้อำนวยการ เหมือนชื่อของเขาถูกลบออกจากความทรงจำของคนส่วนใหญ่ ยกเว้นเพียงชายชราผิวกร้าน เขานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าลานโรงเรียน ถุงผ้าเก่าๆวางข้างตัว ดวงตาเหม่อมองไปไกลเหมือนกำลังรอใครสักคน มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งแอบมามุงฟัง พวกเขาอยากรู้ว่าทำไมชายชรารู้เรื่องผู้อำนวยการมากกว่าทุกคน เด็กชายคนหนึ่งถามเสียงเบา ลุง ลุงรู้จักผู้หญิงคนนั้นเหรอ ชายชราหันมาช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความหนักใจ รู้สิข้ารู้จักเธอตั้งแต่ก่อนพวกเจ้าจะเกิด เขาเริ่มเล่า น้ำเสียงของเขาลึกและช้า เหมือนทุกคำต้องผ่านน้ำหนักของความทรงจำหลายสิบปี เมื่อยี่สิบปีก่อน ข้าเคยเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ ลมพัดใบมะม่วงไหว เงาของมันทอดลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เธอเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่เสียในอุบัติเหตุ ไม่มีใครรับเลี้ยง แต่เธอเรียนเก่งและมีน้ำใจ ใครไม่มีข้าวกินเธอจะแบ่งให้ ใครไม่มีสมุดเธอจะเขียนให้ใช้ เสียงของชายชราแผ่วลง แต่ในตอนนั้นข้าก็เหมือนผู้อำนวยการคนนั้น ข้าทำผิดกับเธอ เด็กๆเงียบฟัง แม้แต่เสียงลมก็เหมือนจะฟังด้วย มีเงินบริจาคก้อนใหญ่สำหรับเด็กยากจน ข้าจัดการให้มันหายไปครึ่งหนึ่ง เธอรู้ แต่เธอไม่เคยฟ้องใคร เธอเพียงบอกว่าลุงอย่าโกงอีกเลย แล้ววันหนึ่ง เธอก็หายไป ชายชราหยุด ดวงตาเขาจับต้องไปที่รอยเปียกบนพื้น ราวกับกำลังเห็นภาพในอดีต หลังจากนั้นไม่นาน เธอกลับมาหาข้าในฝัน บอกว่าข้ายังมีโอกาสชดใช้ และตั้งแต่นั้นข้าก็ใช้ชีวิตดูแลเด็กยากจน เก็บเงินช่วยเหลือให้ครบทุกบาททุกสตางค์ ข้ารู้ว่าถ้าข้าไม่ทำวันหนึ่งเธอจะมาพาข้าไป เด็กหญิงคนหนึ่งถามเสียงสั่น แล้วทำไมเธอมาหาผู้อำนวยการล่ะคะ ชายชรามองไปยังตึกโรงเรียน หน้าต่างบางบานยังมีรอยน้ำเปียกเหมือนเมื่อคืนฝนตก เพราะเขาเลือกเส้นทางเดิมที่ข้าเคยเดิน แต่เขาไม่หยุด เธอจึงไม่ให้โอกาสอีก เด็กๆเริ่มถอยออกทีละคน เพราะลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน และในลมเหมือนมีเสียงหัวเราะของเด็กสาวดังแผ่วๆ ชายชรามองขึ้นไปบนฟ้า เมฆสีเทากำลังเคลื่อนเข้ามาช้าๆ เขาหยิบถุงผ้าเก่าๆขึ้นมาสะพาย ในนั้นมีซองสีน้ำตาลหลายซอง เต็มไปด้วยเงินบริจาคที่เขาจะนำไปให้เด็กในหมู่บ้านถัดไป แต่ก่อนจะลุก เขาก้มลงมองรอยน้ำเล็กๆบนพื้นข้างตัว รอยนั้นมีลักษณะเหมือนฝ่าเท้าเล็กๆของเด็กผู้หญิง และมันชี้ไปทางถนนที่ทอดยาวออกจากหมู่บ้าน ชายชราถอนหายใจ ข้ารู้ข้าจะทำต่อ แล้วเขาก็เดินจากไป โดยมีเสียงฝีเท้าเล็กๆอีกคู่หนึ่งดังอยู่ในเงียบ ตามหลังเขาไปตลอดทาง ถ้าต้องการผมสามารถเขียนตอนสุดท้ายที่เผยว่าเด็กสาวไม่เพียงเป็นวิญญาณของเด็กกำพร้าแต่เป็นบางสิ่งที่เก่าแก่และผูกพันกับโรงเรียนมาหลายชั่วคนเพื่อปิดเรื่องให้สมบูรณ์และหลอนที่สุด ชายชราเดินไปตามถนนดินแดง ท้องฟ้ายังคงปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหนัก กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นใบไม้ชื้น ฝีเท้าเล็กๆที่ตามมาข้างหลังไม่เคยเร่งหรือช้าลง จังหวะของมันสม่ำเสมอ ราวกับเฝ้าจับจังหวะลมหายใจของเขา เขาไม่หันกลับ เพราะรู้ว่าถ้าทำ สิ่งที่เห็นอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คิด ในที่สุดเขาก็มาถึงหมู่บ้านถัดไป ที่นั่นมีโรงเรียนเล็กๆหลังคาสังกะสีขึ้นสนิม ผนังไม้ซีดจางและมีรอยแตก เด็กๆหลายคนวิ่งเล่นอยู่ข้างนอก แต่สายตาบางคู่หยุดมองเขา เหมือนรู้ว่าเขามาเพราะเหตุใด ชายชรานำซองสีน้ำตาลออกจากถุงผ้า ส่งให้ครูใหญ่ของหมู่บ้านสำหรับซื้ออุปกรณ์การเรียนและอาหารกลางวัน น้ำเสียงของเขานุ่มนวล แต่ลึกในใจเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การให้ทาน มันคือการต่อรองกับบางสิ่ง ครูใหญ่ยิ้มขอบคุณ เด็กๆโห่ร้องด้วยความดีใจ แต่ในกลุ่มเด็กนั้น ชายชราสะดุดตากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนอยู่เงียบๆที่ขอบสนาม ชุดนักเรียนเก่าเปียกชื้นราวกับเพิ่งตากฝน เส้นผมยาวหยดน้ำช้าๆลงบนพื้นดิน เขารู้ทันทีว่าเป็นเธอ แม้ใบหน้าจะต่างไปเล็กน้อย เหมือนเด็กในวัยอ่อนกว่า แต่แววตาคู่นั้นคือแววตาเดียวกับที่เขาเห็นเมื่อคืน ชายชราก้าวเข้าไปหา เด็กสาวยิ้มบางๆให้ รอยยิ้มที่ไม่บอกว่ามิตรหรือศัตรู แล้วเธอก็ก้มลงกระซิบ ข้าดูอยู่เสมอไม่ว่าที่ไหน ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่าน ใบไม้แห้งปลิวเป็นวงรอบสนาม เด็กๆหยุดเล่นแล้วหันมามอง แต่ไม่มีใครเห็นว่าเธอหายไปตอนไหน ชายชรารู้สึกถึงความเย็นที่ไหลตามแนวกระดูกสันหลัง เขามองไปยังตึกเรียนเก่า หน้าต่างบานหนึ่งเปิดออกเองช้าๆ และภายในห้องมืดนั้น มีเงาของเด็กผู้หญิงอีกหลายคนยืนเรียงกันเงียบ บางคนใส่ชุดนักเรียนจากยุคเก่า บางคนแต่งตัวในแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนมาจากช่วงเวลาต่างๆ กัน หัวใจเขาเต้นแรง เขารู้ว่าเธอไม่ใช่เพียงวิญญาณของเด็กกำพร้าที่ตายเมื่อสิบปีก่อน เธอคือบางสิ่งที่อยู่ที่นี่มานานกว่านั้นมาก อาจจะหลายร้อยปี บางสิ่งที่ผูกพันกับโรงเรียนและเด็กๆ และคอยพิพากษาผู้ใหญ่ที่เอาเปรียบพวกเขา เสียงกระซิบลอยมาตามลม เสียงของเด็กหลายวัยปนกัน เจ้าจะชดใช้จนกว่าพวกเราจะพอใจ ชายชราก้มหน้ารับ มือกำถุงผ้าแน่น เขารู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีคนโกงเด็ก ตราบใดที่เธอยังเฝ้าดู เมื่อเขาเดินออกจากโรงเรียน ฝีเท้าเล็กๆยังคงตามหลัง แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่เพียงคู่เดียว มันเป็นหลายคู่ เดินตามเขาไปพร้อมกัน ราวกับขบวนเงาเงียบงัน ที่จะไม่มีวันปล่อยให้เขาเดินเพียงลำพังอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนตำนานของเธอเป็นตอนพิเศษที่เปิดเผยว่าเธอปรากฏในหลายยุคและแต่ละยุคมีผู้ใหญ่ที่หายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากโกงเด็ก ตำนานของเธอถูกเล่าขานในหมู่บ้านรอบๆ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอเกิดในปีใด บางคนบอกว่าเธอคือเด็กหญิงที่ถูกขายให้พ่อค้าต่างเมืองเมื่อร้อยปีก่อน บางคนเล่าว่าเธอตายเพราะโรคระบาดในยุคที่โรงเรียนยังเป็นวัดไม้ และบางคนก็เชื่อว่าเธอไม่เคยเป็นมนุษย์เลยตั้งแต่แรก เรื่องเล่าที่เก่าแก่ที่สุดพูดถึงคืนฝนตกหนัก สายฟ้าผ่าลงกลางลานวัดเก่า มีเงาของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ใต้ต้นโพ แม้สายฝนจะตกกระหน่ำแต่เธอกลับไม่เปียกแม้แต่น้อย ผู้ที่มองเห็นในคืนนั้นต่างเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เธอยืนมองตรงมาที่พวกเขา ราวกับรู้ว่าใครเคยโกงหรือเคยทำร้ายเด็กในหมู่บ้าน หลายสิบปีต่อมาโรงเรียนถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่วัดเก่า ครูใหญ่คนแรกเริ่มต้นด้วยความตั้งใจดี แต่ไม่นานก็มีเรื่องเล่าว่าเงินบริจาคหายไป จากนั้นครูใหญ่ผู้นั้นก็หายตัวไปในคืนที่ฝนตกหนัก ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีใครเห็นเขาออกจากหมู่บ้าน เพียงแต่วันรุ่งขึ้นเด็กๆที่โรงเรียนบอกว่า พวกเขาเห็นเขายืนอยู่ในห้องเรียนเก่า ยิ้มเหมือนคนหมดสติและหายไปในอากาศ เหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำทุกยุค เมื่อมีใครก็ตามที่เอาเปรียบเด็ก เธอจะปรากฏตัวอย่างเงียบงัน บางครั้งในกระจกห้องเรียน บางครั้งในเสียงหัวเราะเบาๆระหว่างทางเดิน และบางครั้งในเงาที่ไม่ควรมีตอนแดดจัด คืนหนึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มีชายคนหนึ่งซึ่งร่ำรวยจากการขโมยเงินอาหารกลางวันของเด็กๆ เขากลับบ้านหลังดึก เสียงฝีเท้าเล็กๆตามหลังเขามาตลอดทาง เขาหันกลับไปหลายครั้งแต่ไม่พบใคร จนกระทั่งถึงหน้าบ้าน เธอยืนอยู่ที่บันไดขั้นแรก ดวงตาดำสนิทสะท้อนเพียงเงาเขาเอง ประตูบ้านปิดเองดังปัง และเช้าวันรุ่งขึ้น บ้านนั้นก็ว่างเปล่า ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเรียนรู้ ว่าไม่ควรล่วงเกินเด็ก ไม่ควรโกงสิ่งที่เป็นของพวกเขา เพราะแม้กฎหมายอาจมองไม่เห็น แต่เธอมองเห็นทุกสิ่ง ชายชราที่เคยถูกใส่ร้าย ตอนนี้กลายเป็นคนที่เธอเลือกให้ทำหน้าที่แทน เขาเดินทางไปหลายหมู่บ้าน เฝ้าดูแลกเปลี่ยนและบางครั้งก็เตือนผู้ใหญ่ที่คิดร้าย เขาไม่เคยถามว่าถ้าเขาทำผิดเองเธอจะทำอะไรกับเขา เพราะเขารู้คำตอบอยู่แล้ว ในคืนที่ลมแรงที่สุดของปี เขามักเห็นเธอยืนอยู่ตรงหัวมุมถนน มือจับกระโปรงนักเรียนเก่าๆ ผมยาวพลิ้วไปตามลม รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นหรือความโกรธ แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่รอ รอจนกว่าหนี้ทุกก้อนจะถูกชำระ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนตอนต่อที่เล่าว่าชายชราเริ่มพบว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวแต่มีพวกเขาทั้งชั้นเรียนเก่าที่ปรากฏขึ้นเพื่อไล่ล่าคนผิดในหลายพื้นที่ คืนหนึ่งฝนตกพรำๆเหมือนคืนแรกที่เขาพบเธอ ชายชรายืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าโรงเรียน เสียงฝนกระทบใบไม้ดังราวกับเสียงกระซิบจากอดีต เธอปรากฏตัวตรงหน้า แสงฟ้าผ่าวาบทำให้เห็นใบหน้าเธอชัด แต่คราวนี้ไม่มีความเย็นชาเหมือนทุกครั้ง มีเพียงสายตานิ่งลึกที่เหมือนจะบอกลา เจ้าทำได้ดีแล้ว เสียงเธอแผ่วราวกับลมฝนพัดผ่านหู และทันใดนั้นเขาเห็นเงาเด็กๆอีกหลายคน ทุกคนสวมชุดนักเรียนยุคเก่า ยืนเรียงรายอยู่ข้างหลังเธอ พวกเขายิ้มให้เขา ยิ้มอย่างสงบ เหมือนเด็กที่ได้กลับบ้านหลังเลิกเรียน ลมแรงพัดจนใบมะม่วงปลิวว่อน ร่างของเธอและเด็กๆจางหายไปพร้อมหยดฝน เหลือเพียงความเงียบอุ่นๆคลุมทั่วลานโรงเรียน ชายชราหลับตาลง น้ำตาไหลปนฝน เขารู้ว่าหน้าที่ของเขาสิ้นสุดลงแล้ว รุ่งเช้า ผู้คนพบเขานั่งพิงต้นมะม่วง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มสงบ ในมือยังถือชามข้าวเก่าใบเดิม และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครได้เห็นเธออีกเลย แต่ทุกคนยังจำได้ ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เฝ้าดูแลความยุติธรรมให้กับเด็กๆ ตราบจนวันสุดท้ายที่เธอจากไป